คนอยู่ที่ผลความร่ำรวยจะน้อยลง และค่าของคนอยู่ที่ผลของลายเซ็นลายเซ็นก็ยังมีอยู่ครับลายเซ็นเพราะลายเซ็นโดยปากกานี้พอต้องแป๊ะโป้งต่างหากนะครับไม่งั้นจะมีคำว่าลายเซ็นปลอมเคยยินไหมครับเวลาขึ้นโรงขึ้นศาลลายเซ็นปลอมมีไหมครับไอ้ตรงนี้แหละครับก็เป็นอะไรก็เป็นส่วนหนึ่งของการค้าอะไร ค้าความกันเข้าใจไหมครับ เห็นหรือยังค้าความก็มีอะไรมีทนายอะไรต่างๆสารพัดมาพิสูจน์ทราบลายมือ ซวยชิบหายเลยมันไม่ได้เลยอายุขนาด15-16 ปีมันลายเซ็นนี้ อายุ80 ปีมันลายเซ็นอื่นเนี่ยมันก็มือสั่นมือมันจะเหมือนกันได้ยังไงวะเพราะฉะนั้น ลายนิ้วมือเนี่ยมันเจ๋งที่สุด แล้วก็ไม่เอามาใช้ไม่รู้มันเป็นเพราะหาอะไรอย่างเช่นไปเปิดบัญชีธนาคารก็ต้องมีลายนิ้วมือ เข้าใจอย่าง เวลาไปทางอะไรล่ะ ทางราชการก็ต้องมีลายนิ้วมือ ในตรงนี้ทุกวันนี้มันมีลายนิ้วตาหรือเปล่าเนี่ยลายตา <laughs> ซวยเลยทีนี้อาจารย์นี่เทคโนโลยีมันถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ยังไม่พอเลยนะ ลายตาไม่มือ เห็นไหมเครื่องนี่จะมาใช้ได้เนี่ยเครื่องเนี้ย เนี่ยเอาตามาใช้ยังได้เนี่ย ยังไม่พอเอามือต่างหากดูสิครับ นี่เขาป้องกันถึงขนาดนี้ครับในการที่จะใช้งานเพราะมันต้องเอามาใช้ ลายตากับลายนิ้วมือเอามาใช้ มันถึงจะไม่มีคำว่าปลอมเข้าใจยังโอ้ย อย่างเช่นหน่วยราชการเงี้ยใช่ไหมครับ เวลาเข้าไปก็มองกล้องเลย เข้าใจอย่าง มันรู้ทันทีเลยมี number อะไรต่างๆนะใครมันจะมาปลอมนะครับ มันถึงขนาดนั้นต้องทำเอามาใช้มันได้มันถึงจะไม่มีพวกโจรผู้ร้ายอะไรต่างๆเข้ามาวุ่นวายในเขตพื้นที่ มันก็จะสงบลงนี่คือ ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันยุคศิวิไลเนี่ยมันก็คนมนุษย์พันธุ์ใหม่ไง มันต้องออกมารูปแบบนี้ มนุษย์พันธุ์เก่าก็กรุณามีหูมีตามีใจหน่อยครับไอ้พวกพันธุ์เก่าอย่างน้อยก็ตายหงตาหาตากระเทียมหมดประมาณนั้นนะครับ พันธุ์ใหม่เขาจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างที่ลุงกำลังเล่าให้ฟังนี้หรือไม่ประการใดลุงก็ไม่แทบหรอกครับ <laughs> ลุงก็ตั้งความหวังไว้ไปอย่างนั้นแหละนะโอเคนะเผื่อมันเกิดขึ้นโอ้ยพี่ก็ พอยังพอแล้วก็ฟังเสียงทางนั้นนะ